สำหรับการแต่งหน้าเพื่อสร้างโครงหน้านะครับ ก่อนการแต่งหน้าเนี่ยก็แนะนำนะครับให้บำรุงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เริ่มที่ตัว primer นะครับที่จะช่วยนะครับในการ ให้เมคอัพเนี่ยติดทนมากขึ้นสำหรับอากาศเมืองไทยเนี่ยที่ร้อนนะครับ ก็คงไม่มีใครอยากจะได้ผิวที่เงามันนะครับ ตัว Dior Forever เนี่ยก็จะช่วยนะครับให้ผิว matte นะครับลดขนาดของรูขุมขนนะครับและยังมีคุณสมบัติการติดทนถึง สิบหก ชั่วโมงด้วย ยังไม่รวมถึงการบำรุงให้ความชุ่มชื้นนะครับ ถ้าใช้แล้วนะครับจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า ผิว matte แต่ไม่ได้แห้งตึงนะครับ เริ่มมาถึงในส่วนของการสร้างโครงหน้าแล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงตัวแป้งนะครับ แป้งตัวนี้นะครับจะ เป็นลักษณะของการสร้างพื้นผิวที่เนียนขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ดูเปล่งประกายนะครับ สามารถนะครับ ใช้คู่กับแปรงนะครับ วนทั่วใบหน้านะครับ หรือถ้าต้องการความนวลเนียนเป็นพิเศษนะครับ อาจจะเช่นงานกลางคืน ก็ใช้คู่กับฟองน้ำนะครับ แตะลงไปนะครับ และแนะนำนะครับให้ทิ้งไว้บนใบหน้าสักครู่นะครับ แล้วค่อยปัดออกด้วยแปรง ในส่วนหลักนะครับของการสร้างโครงหน้านะครับ อยากจะแยกเป็น สอง ขั้นตอนนะครับ ก็คือส่วนที่สร้างโครงหน้าให้ เพิ่มความเปล่งปลั่งมากขึ้นนะครับ ก็คือในส่วนของจะเห็นว่าเป็นสีปัดแก้มนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ สีปัดแก้มเนี่ยให้ลงบริเวณโหนกแก้ม ไฮไลท์ให้ลงบริเวณจุดตกกระทบของแสงนะครับ ก็คือโหนกแก้ม สันจมูก หว่างคิ้ว และปลายคาง สำหรับส่วนที่สองนะครับ คิดว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับ ก็คือการสร้างโครงหน้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการสร้างเงานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนสีอ่อน ซึ่ง สร้างให้โครงหน้า สว่างมากขึ้นนะครับ และสีเข้มนะครับ ในบริเวณกรอบหน้า ปัดจากบริเวณจรนะครับ มาสู่ปลายคางนะครับ จะทำให้รูปหน้าเนี่ยโดดเด่นยิ่งขึ้น แถมนะครับสีนี้นะครับสามารถที่จะสร้างในส่วนของสันจมูกได้อีกด้วย และต้องไม่ลืมนะครับที่จะปัดนะครับบริเวณไหล่ผม เพียงเท่านี้นะครับ โครงหน้าก็จะดูชัดเจนยิ่งขึ้น